อัปเดตต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ Premna อ่าเป็นตอไทยซากธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ เสียบยอดช่วงนี้นะครับ เป็นเสียบ Premna ไต้หวัน นี้มี รอยเสียบอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับ เป็นตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นตอไทยซากธรรมชาตินะครับ มีเนื้อเยื่ออยู่จุดเดียวก็เสียบแล้วก็ตั้งกิ่งได้อยู่นะครับ นี่เป็น เสียบจุดเดียว ในกิ่งข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดอีกนิดแล้วรอให้กิ่งใหญ่ขึ้นอีกหน่อยก็ จะ ลงไปเลี้ยงต่อในกระถางจริงแล้วนะครับอันนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่ง ครับต้นแรกนะครับที่มาอัปเดตกัน สวัสดีครับ